Come and get it. If you wanna lose your mind.
ณจุดนี้ก็ได้มาหนึ่งอย่างแล้ว มีอย่างเดียวไปเลยไป ต่อเนื่องต่อเนื่อง ปึ๊บ อีดเบรก พอดี เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อะไรนะอ้าวกูลืมผ้าในตัวนู้นเลย พร้อมรบแล้ว เอื้อคือไอ้นี่จะตายง่ายมากนะครับ ให้มันขโมยไป โอ้ ได้สโตนอะไรมาไม่รู้ ดูไม่ทัน เอื้อเอาตายหาเลย ช่างมันครับปล่อยมันไป ตัวมัน damage น้อยอยู่แล้วโอ้ของเยอะเว้ยสไทเนอร์ โดอ้าวไม่มีของแล้วทีนี้ก็สับแหลกเลยครับจิมณจุดนี้สไทเนอร์จะ skill นะครับ โอ้โห พิว เอื้อชุดเกาะกระจุย และกบก็กระโดดเต็มเลย มันกบหรือตัวอะไรกันแน่วะ มันคือตัวอะไร อ๋อแล้วตอนนี้มันก็วิ่งเล่นกันเต็มเลยนะครับ มาแล้วฉวยโอกาส ชุดเจ้าหญิง ตื้อตื้อ เปิดตัวได้อลังการมาก ข้าจับมันมาได้แล้วท่าน <laughs> เดินตูดบิดด้วยมึง ไม่มีอะไรมากแค่กด X กด X ให้มันเลิกบ่นซะ นอนเจ้าได้ยินไหมเสียงระฆังนอน ไป ไม่มีทางหนีแล้ว คือแม่งบน มาเร็วกาเน็ตโอ้โหแม่งเต้นบัลเล่เลย ตายไปแล้วไม่ใช่หรอวะณจุดนี้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา อาจจะ โอ้ What are these มันคุยกันรู้เรื่องนี่ไงวะ เปลี่ยนบทกระทันหันนะครับ และพี่กับน้องก็เจอกัน สไทเนอร์หงอยเลย โอ้ยจ่อ จ่อเอือ เอือวิ่งหนี โดนแค่คนละทีก็หนีแล้ว คิงลีโออ๋อ ทำไมไม่รู้โอ้ยยอเอือ โอ้ โน เอือสไทเนอร์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ <laughs> เอืออ่ะแทงตัวเองด้วย โอ้ไม่ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ โอ้ณจุดนี้ <laughs> วีวีโดนไล่ครับ ข้างบนแม่งซึ้งข้างล่างทำไมมันชูมือเฮ่ๆเนี่ยเลยวะ กลับมา come back ณจุดนี้วีวีได้ขึ้นมาป่วนข้างบนแล้ว อย่านะ หยุด กลับมานี่ ใช้เวทไต อ้าวผิดตัวครับ เฮ้ กาเน็ต ผิดแผนหมดเลยครับทีนี้ เลอะเทอะเละเทะหมดเลย ไหวเปล่า ได้เวลาลบอีกรอบแล้วสินะณจุดนี้ ไม่ต้องอะไรมาก Black Magic ใส่ไปเลย steel ไม่มีด้วย โอ้กระตุกนิดหน่อยขออภัยด้วย ส่วนการเน็ตก็จะเป็นสาย summon กับสาย heal นะครับ ฟันแม่ง ฟาดแม่ง อ๋อ ตูม อ้าวจบแล้ว ตื้อตื้อตื้อตึ้ง อ้าไม่อยู่แล้ว เฮ้อข้าก็ไม่ไหวแล้วณจุดนี้ ได้เวลาเอาเครื่องขึ้นแล้ว Engineer room is good to go ไป โอเค สู่ฉากคัตซีน ว้าวทำไมไปกลางคันอย่างนี้ล่ะ นี่มาเลยกันโอ้แสบตาโอ้แยงเข้าไปในดวงตา ยิงได้เลย เฮ้อ หลบเร็ว ล่องเฮ้ยไม่ใช่ โอ้โห ตูมณจุดนี้ คนได้ตกหลังคากันบานเลย กาเนต อ๋อ สไลเนอร์โดนวีวีทับไปแล้ว โอ้โหโอ้โห แล้วเราก็จะได้สู้อีกรอบนะครับ นี่เฮ้ ณจุดนี้เราก็แค่ฟาดสไทเนอร์ไปเรื่อยๆ และรอให้ไฟ มันตัวใหญ่สุดก็แค่นั้นแหละครับ ฟาดเฮ้ยไม่ใช่ ยังไม่มีใครใกล้ตายเลย ฟาดไปก่อนแล้วกันนี่แหละครับ มันจะขยายใหญ่ขึ้น โอ้ ฟาดแม่ง นี่เนี่ย เอื้อมันเล่นแต่วีวีนี่ฝ่า โอ้ยกระตุกนิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก อะไรไม่รู้ ยังไม่ต้องฮิวหรอก ฟาไปเรื่อยฟาไปเรื่อย นี่แน่ ฟาดเข้าไป เอื้อโอ้โหคงได้เวลาหิวแล้วล่ะ โอ้ แดกลมเข้าไปอีก ฮิว เลือดมีแค่90แม่งฮิวไป300รุนแรงมากวิวีอิสอะบูมอะไรวะ ระเบิดมันเลยเพื่อ โอ้ยโอ้ย ฟาด ซีดานฟัน แม่งฟันฟันฟาดฟาดอยู่เนี่ย คงจบแล้วมั้ง ฟาดก่อน โอ้ จบแล้ว แดกลมแดกลมตัวใหญ่ชิบหายแล้ว ช่วยด้วยณจุดนี้นะครับระเบิดไปแล้ว วู้ฮู้โยฮูฮู สะใจเลยสิมึง แต่พอดีว่านี่คือไททานิกครับ จะพังก็ต่อเมื่อจมน้ำเท่านั้นชนน้ำแข็งแล้วพังเท่านั้นเอง ล้อเล่นล้อเล่น โอ้โหแม่งก็พังบ่อยเยอะเนี่ย ยับเยินยับเยิน ตูม โอเคและจุดนี้ โซ่ป๊อกหักแม่งเลย เหนือเมฆ นี่ที่มาของเหนือเมฆใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้เหนือเมฆนี่คงไปใต้เมฆ ลงสู่ป่า ตู้ นี่สินะคือสิ่งที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ <laughs> ไม่ใช่ละคนละเรื่องเลย กาเนต บ่นถึงเจ้าหญิง ให้สองตัวนี้ออกมาตามหานะครับ มัง กระโดด อะไรกัน ที่นี่มันที่ไหน ว้าว ซีดานคงเงอว่านี่ใช่เรือกูไหมเนี่ย บอส โอเค เดี๋ยวหาที่ save กันดีกว่า เล่นมานานละ เอื้อ นี่ไม่ใช่ศพ แต่นี่คือคนสลบ พวกนักดนตรีนั่นเองนะครับ ฮึบ เอ้ยจุ๊บ สีดานมาแล้ว โอเค แล้วก็จะตัดฉากมาที่ ใครวะ อ๋อ วีวีอากาเน็ตนะครับ โอ้ โอ้ สะดุดมด เอือ เฮ้ย อะไรอะ เสียงนั่น อ้าว การเน็ตโดนแล้ว โอเคนะครับ ณ จุดนี้ขอ save ก่อนดีกว่า แล้วไว้เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ